Animal Speak
Animal Speak สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการ
สวัสดีครับ
Animal Speak อีกครั้งนะครับ วันนี้รายการ Animal Speak ของเราไม่ธรรมดาปาร์ค
ยังไงครับหมอ
เพราะว่าเรามาเปิดรายการด้วยการเล่านิทานให้ปาร์คฟัง
การเล่านิทานเปิดรายการด้วยการเล่านิทานนี่รายการเราเป็นรายการเล่านิทานให้เด็กๆฟังแล้วเหรอครับเนี่ย
ใช่ มันเป็นการเล่านิทานที่เกี่ยวกับเรื่องราวที่จะเรียนรู้วันนี้ปาร์ค
เกี่ยวยังไงครับหมอ
อยากฟังหรือยังล่ะ ถ้าจะเรียนรู้ต้องฟังนิทานของหมอก่อน
โอ้โห หมออยากเล่าผมก็ต้องอยากฟังแล้วล่ะ
โอเค มาเริ่มกันเลย นิทานเรื่องนี้มีชื่อเรื่องว่ากระต่ายกับเต่า เดี๋ยวหมอเล่าให้ฟัง
ครับ
กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีกระต่ายขี้โม้โอ้อวดอยู่ตัวหนึ่งมั่นใจในความเร็วของตัวเองไปที่สุด วันหนึ่งมันเดินสวนกับเจ้าเต่าน้อยต้วมเตี้ยม มันก็เลยนึกสนุกขึ้นมา
ว่า
ก็เลยท้าเต่าตัวนั้นไปว่า เจ้าเต่าเอ้ย เดินช้าขนาดนี้เมื่อไหร่จะถึงบ้านกันล่ะ
โอ้โห
<laughs> หัวเราะเยาะด้วยนะ
โอ้โห
หลังจากนั้นเจ้าเต่ายังตอบไปว่าถึงข้าจะเดินช้าแต่ข้าก็เดินถึงบ้านทุกวันนะกระต่ายขี้โม้ก็เลยท้าเจ้าเต่าไปว่างั้นเรามาแข่งกันไหมว่าใครจะวิ่งไวกว่ากัน ส่วนเจ้าเต่าน้อยถึงแม้จะเดินต้วมเตี้ยมก็จริงแต่มันก็ยืดอกรับคำท้ากระต่ายเลยว่าโอเคงั้นเรามาแข่งกัน
โอ้
และแล้วการแข่งขันก็มาถึง เมื่อการแข่งขันเริ่มต้นปาร์ค กระต่ายเนี่ยก็วิ่งนำเต่าไปไกลลิบเลย
โอ้โหแน่อยู่แล้วครับหมอกระต่ายก็ต้องวิ่งเร็วกว่าอยู่แล้ว
แต่นั่นแหละมันก็เลยชะล่าใจแล้วก็เผลอหลับไปที่ต้นไม้ต้นหนึ่ง
อ้าวสวยแล้ว
ส่วนเจ้าเต่าปาร์คมันก็เดินช้าๆของมันนั่นแหละแต่เดินด้วยความมุ่งมั่นพยายามเดินไปเดินไปเดินไปเรื่อยๆ จนในที่สุดใครจะคิดว่าเมื่อกระต่ายตื่นขึ้นมา เจ้าเต่าเนี่ยกำลังจะเดินเข้าเส้นชัยอยู่แล้ว
โห
แล้วสุดท้ายเจ้าเต่าเนี่ยแหละก็เดินเข้าเส้นชัยก่อนเจ้ากระต่ายตัวที่มันแอบหลับปาร์ค
อ้าวโหพลิกความคาดหมายเลยนะครับ หมอครับ
ครับ
เต่ามันจะ ชนะกระต่ายได้จริงๆเหรอครับเนี่ยผมยังสงสัยอยู่เลยเนี่ย
ก็นิทานเขาเล่ามาอย่างนี้ปาร์ค
มันก็เป็นแค่นิทานนะครับหมอมันจะจริงเหรอ
เอางี้อันนั้นเป็นแค่นิทานเดี๋ยววันนี้ Animal Speak เนี่ยจะพาไปพิสูจน์ดูว่าจริงๆแล้วเต่ากับกระต่ายเนี่ยวิ่งแข่งกันแล้วใครจะชนะ
โอ้
ดีป่ะ
ดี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 
งั้นเดี๋ยวพาไปเจอตัวเป็นดีกว่า
ครับครับ
อ้าวไป มาปาร์คถึงแล้ว
โอ้เต็มเลย
โอ้ยรู้จักกันหรือเปล่าเนี่ย
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
สวัสดี
สวัสัดีค่
บ
แนะนำก่อนเลยปาร์คคนนี้คุณหมอเอ๋ยแล้วก็คนนี้คุณหมอโอม
ะ อ่า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สองคนนี้แหละเป็นเจ้าของเจ้าเต่ากับ
ะ
โอ
กระต่าย
้จริงเหรอครับเนี่ย
ใช่เล่านิทานให้ปาร์คฟัง
โอ
ครับ
บอกว่า
้
นิทานเต่ากระต่ายเคยฟังไหมครับ
ครับ
ต้องเล่าฟังไหมต้องเล่าซ้ำไหม
ไม่เป็นไรหลายรอบแล้วพี่
ไม่ต้องนะหลายรอบแล้วใช่ไหม
เต่ากับกระต่ายใครชนะนะคะเนี่ยจำไม่ได้แล้ว
เต่ากับกระต่ายในนิทานก็บอกว่าเต่าชนะครับ
โอ้เต่าชนะเหรอเนี่ยโอ้โห
อืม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 
แต่มันจะชนะได้ไงครับ
จริงอะแพ้เต่าเหรอ
ดูเห็นว่าใครเร็วกัน
กระต่ายอยู่แล้ว
แต่มันต้องมีที่มาแหละทำไมเต่าถึงชนะกระต่ายใช่ไหมครับ
อืมใช่ครับใช่ครับ
โอ้โห
ขอถามอะไรก่อนได้ไหมครับ
ครับ
ใช่เลยค่ะ
โอ้เมื่อกี้คุณหมออ้อยแนะนำว่า พี่เอ๋ยกับพี่อมเป็นคุณหมอสัตวแพทย์ทั้งสองคนเลย
อือหือ
ใช่ครับ
อย่างนี้เวลาเลี้ยงสัตว์พวกนี้นี่ก็ง่ายเลยสิครับเนี่ยเลี้ยงง่ายเลย
สำหรับพี่มันก็ไม่ง่ายครับมันก็จะต้องมีการปรับบ้างในส่วนของตำรากับการเลี้ยงจริงๆอะครับครับ
โอ
ของพี่เอ๋ยง่ายไหมสบาย
้
โอ้โหมันไม่สบายเลยค่ะ พอเวลาป่วยทีเราต้องมาดูแลอย่างเป็นพิเศษเลยนะคะแต่
เออ
อ๋อ
ข้อดีของการที่เป็นสัตวแพทย์ก็คือว่าเราอาจจะสังเกตเห็นได้เร็ว สมมุติว่าสัตว์มีอาการเพี้ยนไป
อ่า
เช่นจากปกติเนี่ยนั่งกินหญ้าเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กินบ่อยๆ ไม่นั่งกกอยู่ๆ เอ๊ะทำไมนั่งนิ่งเงียบไป เอ๊ะทำไมท่านอนผิดปกติ
ครับ
อันนี้เป็นข้อดีของสัตวแพทย์ที่สามารถจะเขาเรียกว่าดีเทคโรคได้เร็ว
เลี้ยงสัตว์นี่ไม่ใช่เลี้ยงง่ายๆ
ใช่ครับ
ต้องหาข้อมูลเพิ่มเติมด้วย
ต้องหาข้อมูลเพิ่มเติมต้องศึกษาอย่างดีอย่างที่เราคุยกันทุกเทปอ่ะก่อนเลี้ยงสัตว์เราต้องศึกษาข้อมูลแต่วันนี้เนี่ยเรามาศึกษากันว่าเต่าหรือกระต่าย
ครับ
ใครจะชนะโหโซนหน้าดูเลยนะครับ
ถ้าจะชนะนะคะเนี่ย
อันนี้ชื่ออะไรครับพี่
ชื่อชิกะเต่าค่ะ
ชิคเต่า
เต่าอีกตัวหนึ่ง ฟักในฐานะที่เป็นคนสงสัย
ครับ
อยากถามอะไรถามมา เดี๋ยวหมอจะให้หมอโอมกับหมอเอ๋ยตอบให้
แล้วนึกว่าหมอตอบเอง งั้น อย่างแรกเลยครับหมอ
ครับ
เต่ากับกระต่ายเนี่ยมันวิ่งแข่งกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ถ้างั้นเราต้องดูที่ขาครับ
ครับ
เพราะว่ามันวิ่งแข่งกัน
อืม
แต่ว่าดูยังไงแล้ว กระต่ายก็น่าจะชนะนะเพราะว่าเต่ามันขาสั้นกว่า
อ่ะ ขาสั้นก็จริงแต่ว่า ขาแข็งแรง
แข็งแรงครับ
เขาบอกว่าขาเต่าเป็นขาช้าง
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับหมอโอม
ใช่ครับ
นี่หมอโอมเนี่ยเขาถนัดมากเลยเรื่องสัตว์เลื้อยคลานเดี๋ยวให้หมอโอมอธิ
อ๋ อ
<laughs>
บายเรื่องขาเต่าให้ฟังดีกว่า
เริ่มต้นอย่างนี้ครับน้องปาร์คลักษณะของขาเต่าอะครับเขาจะมีเกล็ดปกคลุม
อืม
ครับ
ทั้งหมดนะครับ
ดู
ลักษณะการยืนนะฮะเขาจะยืนเหมือนลักษณะที่ยืนด้วยกำปั้นนะครับ
อ่า นี่
ดังนั้นขาเขาจะค่อนข้างแข็งแรง
อืม
นะครับแล้วก็สามารถใช้ขาเนี่ยลุยได้ทุกที่ไม่ว่าจะเป็น
อ่า
อืม
หินทรายดินหรือแม้กระทั่งน้ำเองก็ตาม
อ่า
ครับ
นะครับเขาก็ผ่านไปได้นะครับ
คือเต่าเนี่ยไม่เกี่ยงอ่ะ
ไม่เกี่ยง
พื้นที่ไหนเหมือนรถแบบวิบากเลยอ่ะ
ออฟโรด
ไปได้ทุกที่
ไปได้ทุกที่
<laughs> ใช่ครับใช่ครับ
ไปได้ทุกที่ นี่
น้องปักเชื่อเหรอ
อ้าว
อ้าวนั่น
โอ้พี่เอ๋ยไม่เชื่อ
<laughs>
พี่เอ๋ยว่ากระต่ายชนะ
เอาละ อ่า
ลองดูดีๆถึงมันจะคุณหนูมีขนเยอะนะแต่ลองดูทรงเขาดีๆนะทรงเขาโค้ง
นี่ อ่า อ่า
ครับ
และขาหลังเขาเนี่ยงอได้เยอะมากเลย
แล้ว
อืม
เขากระโดดฮอปได้ทีนึงไกลเป็นเมตรเลยนะ และพี่เอ๋ยเคยเห็นกับตากระโดดขึ้นชั้นน่ะสูง1
อืม
เมตรอะโดดได้อะแล้วคิดว่าเต่าจะชนะไหมอะกระต่ายต้องชนะอยู่แล้ว
อืม
แล้วโครงสร้างของขากระต่ายทำไมมันถึงสามารถกระโดดได้สูงขนาดนั้นนะครับ มัน เป็นยังไงอะครับ
อ๋อเพราะว่ากล้ามเนื้อของเขานี่ก็มีเยอะนะคะคล้ายๆกับของสุนัขของอะไรของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมทั่วไปนะคะแล้วก็ลักษณะของตัวเขาเนี่ยค่อนข้างโค้งเหมือนกับมีสปริงใช่ไหมคะแล้วข้อเข่าเขาก็ค่อนข้างดี
อืม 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 อืม
ขาหลังเขาจะทรงพลังมากเวลาเราอุ้มเนี่ยบางทีเนี่ยสมมุติเราอุ้มเนี่ยบางทีเขาก็ดีด
อืม
อืมอืม
แรงด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นความเชื่อที่พี่เอ๋ยเชื่อว่าเขาน่าจะสามารถวิ่งได้เร็วและกระโดดได้ไกลแล้วก็ถึงเร็วกว่าเต่าแน่นอนเลยค่ะ
อืม อ่า
อื ม
หมอโอมีข้อโต้แย้งไหมคะตรงนี้
แต่ผมก็ยังมีความคิดว่าลักษณะของกระดูกของเต่าอะครับ
อืม
เขาจะมีความหนาและแข็งแรงกว่าในกระต่ายนะครับเพราะฉะนั้นอาจ
อืม อ่
อืม
จะทำให้เขาดูค่อนข้าง
า
บึกบึนแข็งแรงคงทนได้กว่านะครับ
อ่า
แล้วก็เต่าบางสายพันธุ์นะน้องปาร์คเขายังมีเดือยตรงขาหลังนะครับ
นี่เดือยอย่างนี้เห็นป่ะเห็นเดือยป่ะ
อ่
อ๋
อ่า
าเวลาเขาขึ้น
อ
เดือยอย่างนี้
ที่ชันนะครับเขาอาจจะสามารถค้ำยันได้ด้วยนะครับ
อืม อืม
อืม
เต่าเนี่ยเป็นสัตว์เลือดเย็น กระต่ายเป็นสัตว์เลือดอุ่นปากว่าสัตว์เลือดอุ่นกับสัตว์เลือดเย็นเนี่ยใครจะอดทนกว่ากัน
อืม
อ่า
สัตว์เลือดเย็น
สัตว์เลือดเย็นเอาพูดง่ายๆสัตว์เลือดเย็นมันมีหลายกลุ่มไงใช่
ครับ
ใช่
ป่ะแต่กระเต่าเนี่ยเป็นสัตว์เลื้อยคลานสัตว์เลื้อยคลานก็อยู่ในกลุ่มของสัตว์เลือดเย็นเหมือนกัน
ใช่ครับ เลย
ครับ
กระต่ายเนี่ยเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม
ครับ
อืม
ปาคิดว่าใครล่ะที่จะอดทนกว่ากัน
สัตว์
พี่เอ๋ยว่าไงครับ
สงสัยครั้งนี้ต้องยอมแพ้ให้สัตว์เลือดเย็นชนะ
<laughs>
อ่า
ครับ
เนาะเพราะว่าอัตราการเต้นของหัวใจ
อ่า
ในสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเขาก็จะเต้นเร็วกว่าคงที่
ค่ะ
อ่า
กว่านะครับแต่ถ้าสัตว์เลือดเย็นก็เขาจะค่อยๆ
อ่า
เต้นไปเรื่อยๆนะครับอืม
อ่า
แล้วถ้าเต้นเร็วกว่ามันไม่ดีตรงไหนอะครับ
เต้นเร็วกว่าไม่ได้ตรงไหนคือบางครั้งเนี่ยถ้ามันเต้นเร็วเกินไปเนี่ยมันมีโอกาสที่มันจะช็อกได้ง่ายกว่านะ
อ๋อ
เวลาใจมันเต้นปุ๊บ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 เวลาคนเหนื่อยมากๆอ่ะ
ต้องหยุดพัก
มัน
ช็อกเป็น
นะ
ไม่ไหวอ่ะจะช็อกเป็นลมใช่แต่สัตว์เลื้อยคลานเนี่ยมันไปเรื่อยๆคราวนี้เนี่ยปาร์คการแข่งขันเนี่ยมันต้องออกตั้งแต่เช้าถูกป่ะเราเดินทางไกลอ่ะ
ลมอะไรอย่างเงี้ยเหรอ ครับ
เราต้องออกแต่เช้า
ใช่ครับ
กระต่ายหรือเต่าจะชนะช่วงนี้ช่วงเช้าเนี่ยเช้ามืดเนี่ย
ช่วงเช้าเช้ามืด
อืมอืม
น่าจะ กระต่ายนะครับ
ทำไมครับ
กระต่ายเป็นสัตว์เลี้ยงลูกได้นมเหมือนคนคนตื่นเช้าแล้ว สดชื่น
<laughs>
แต่วันเสาร์อาทิตย์ปาร์คตื่น10 โมงนะ
อ๋อรู้ได้ไง
ใครชนะครับ
ก็ต้องเป็นกระต่ายนะคะเพราะว่ากระต่ายเนี่ยจะวิ่งเล่นแล้วก็
ครับ
active ได้ดีในช่วงพลบค่ำแล้วก็ช่วงเช้าด้วยเช่นกัน
อืม ครับ
อืม
ถ้าในส่วนเรื่องของอุณหภูมิตรงนี้ผม ยอมรับนะครับเพราะว่าจริงๆในเต่าเนี่ยเขาจะอาศัยอุณหภูมิของสิ่งแวดล้อมนะครับถ้าเป็นช่วงเช้ามืดหรือว่าช่วงพลบค่ำอย่างเงี้ยครับเต่าเขาก็จะค่อนข้างไม่ค่อย active นะครับก็จะไม่ค่อยเคลื่อนตัวไม่ค่อยไปไหน
ครับ
นะครับแต่ว่าช่วงเวลากลางวันเวลาที่เราใช้แข่งกันเนี่ยนะครับมันมีช่วงเวลากลางวันที่มากกว่าช่วงพลบค่ำมาสิตรงเนี้ยเต่าอาจจะได้เปรียบครับ
active เลยตอนนั้น
คราวนี้การวิ่งแข่งเนี่ยปาร์คมันจะมีศัพท์คำหนึ่ง
ครับ
อะไรครับ
นักวิ่งปอดเหล็ก
ใช่ใช่
เคยได้ยินป่ะ แบบพวกปอดเหล็กอะวิ่งแบบวิ่งเท่าไหร่ก็ไม่เหนื่อยอะเขาเรียกปอดเหล็กพวกนี้จริงๆแล้วมันเป็นคำเปรียบเทียบเฉยๆมาดูกันดีกว่าว่าปอดเต่าหรือว่าปอดกระต่ายจะดีกว่ากัน
ใช่ ครับ
นักวิ่งปอดเหล็ก
เต่าหรือกระต่าย
นัก วิ่งปอดเหล็ก น่าจะเต่านะเพราะว่ามันเห็นพูดมาหลายๆเรื่องแล้วเต่ามีความอดทนมากกว่า
อ่า
เริ่มเข้าเขาเริ่มเข้าเขา
<laughs>
เห็นยังว่าทำไมเต่าชนะ
โอ
อาจจะมีความแข็งแรงมากกว่า
้
อย่าได้พี่เอ๋ยยังต้องสู้แทนกระต่ายแน่นอน
แหมแต่เรื่องปอดนี่สงสัยจะสู้กันไม่ได้จริงๆนะคะเนี่ย เพราะว่าช่องอกของกระต่ายเนี่ยมันเล็กนะคะ
ครับ
แล้วก็ความจุของปอดเนี่ยมันมีแค่ประมาณ8 ซีซีเอง
น้องๆสงสัยกันไหมครับว่า8 cc เท่ากับเท่าไหร่ ลองนึกภาพตามดูนะครับสมมุติว่ามีกระต่าย1ตัวหนัก1กิโลกรัมขนาดของปอดกระต่ายตัวนี้จะเท่ากับปริมาณน้ำที่อยู่ในฝาขวดแค่3ฝาเท่านั้นเองครับ เป็นไงเท่านี้
มันน้อยมากเลยอ่ะ
น้อยมาก
ดูเต่าดีกว่าดูเต่า
ใช่
ปอดเต่าอยู่ไหนปัก
ปอดเต่า
อ่าให
ปอดเต่าอยู่ไหน้
ปักลองเดาดูก่อนครับว่าปอดอยู่ตรงไหนบ้าง
ปอดเต่าอยู่ไหน
ปอดเต่าตรงนี้สองเลย
เก่งนะเนี่ย
<laughs> ใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ครับ
แหม ปอดเต่าอยู่ไหนครับ
ปอดเต่าอะครับถ้ามองจากด้านล่างเนี่ยอาจจะอธิบายยากหน่อยแต่ถ้ามองจากด้านข้างอะครับน้องปาร์คมันก็จะเป็นตั้งแต่เกล็ดคู่หน้าเนี่ยครับยาวจนมาถึงกระดองส่วนบนเลยนะครับถ้าเทียบแล้วก็คือประมาณสัก
โอ้
40%ของร่างกายเลยแหละ
แล้วกี่ซีซีครับมัน
ตอบยากปาร์คแต่ว่าโดยหลักการแล้วเนี่ย
ครับ
ครับ
ถ้าเต่าขนาดนี้
ครับ
ออกซิเจนมันประมาณครึ่งหนึ่งอะของกระดองของโดมขึ้นมาข้างบนเนี่ย
โอ้ก็ใหญ่เหมือนกันก็
ใช่
มัน
เยอะเหมือนกันนะ
เป็นปอดเต่าปอดเต่าจะอยู่ตรงกระดองข้างบนนี้ครึ่งหนึ่งเลยเท้าละ
ครับ
ปอดละ
ครับ
มีอะไรอีกไหม
มีอะไรอีกไหม ขอดูก่อน ผมเห็นแล้วครับ
เห็นแล้วครับ
ดวงตา ดวงตาเนี้ย
เป็นหน้าต่างของดวงใจ
อืม
ไม่ใช่ละ
<laughs> อะไรอีก
ดวงตาเนี่ยเนี้ยมันจะแบบ
ครับ
เล็กๆแต่อันนี้มันตาโตครับเวลาเราวิ่งแข่งเนี่ยเราต้องมองไกลมันต้องมองถึงเส้นชัย
ใช่ครับเราต้องมองไกลๆครับมองไปถึงดวงดาว
จริงๆอันนี้ก็เห็นด้วยนะคะ
มัน
ครับ
ว่ากระต่ายเนี่ยตาเขากลมโตแล้วก็ใส
อืม
ความสามารถในการมองเห็นเขาเนี่ยเกือบ360องศา
โอ้โห
โอ
เลยนะคะ
มองเห็นรอบ้ด้าน
ได้
รอบเลย
ใช่แม้กระทั่งข้างหลังเนี่ยบางทีเวลาเราวิ่งเหมือนกับว่าเราจะไปจับเขาจากข้างหลังเนี่ยเขา
อืม
เขาก็รู้ทัน
สามารถวิ่งหนีเราได้เลยนะคะ
โอ
อืม
เพราะว่าเขาจะรู้ทันเขาจะ
้
อืม
มีจุดบอดแค่นิดเดียวเท่านั้นเองแค่ช่วงตรงข้างหน้าตรงนี้
อืม
ประมาณ2เซนก่อนมาถึงดวงตาของเขา
อืม
ครับครับ
แค่นั้นเองแต่โดยทั่วไปเนี่ยเขาเห็นได้ดีมากแล้วก็เห็นได้ไกลด้วยนะคะ
อืม อืม เพราะฉะนั้นนี่ดวงตากระต่ายเนี่ยถือว่าเป็นดวงตาที่ค่อนข้าง
ได้ดีกว่า
ดีมองเห็นรอบข้างแต่ว่าเขาโฟกัสไม่ค่อยดีนะ
ใช่ครับ
ครับ
ใช่
กระต่ายเวลาจะโฟกัสเนี่ยต้องไง ฮึบฮึบ
เพ่งยืน
ฮึบฮึบฮึบ
ต้องเพ่ง
ยืน
ใช่
ฮึบฮึบฮึบขยับงี้
โอ้ยมัน
เพราะว่าจะโฟกัสได้ดีส่วนเต่าเป็นไง
เป็นไง
ตาถั่ว
ตาถั่วมากอย่างแรกคือหนึ่งตาเขาค่อนข้างเล็กครับ
ครับ
ครับ
อันที่สองก็คือเขาไม่ค่อยใช้ประโยชน์จากการจำแนกสีสักเท่าไหร่นัก
อืม
นะครับอีกอย่างหนึ่งมุมมองเขาก็ต่ำ
อืม
ใช่ไหมฮะเพราะว่าเต่าเนี่ย เขาก็เดินแบบมุดมุดไปกับหญ้านี่แหละใช่ไหมครับแต่ในส่วนตรงเนี้ยอาจจะเสียเปรียบในกระต่ายอยู่นะครับ
อื ม อ่า
อืม
ปาร์คมันก็มีเกร็ดความรู้นิดนึง
อะไรครับ
สำหรับดวงตา ของกระต่าย
ดวงตา
กระต่ายเนี่ยเขาบอกว่าจะมองเห็นสี ปาร์คว่าสีไหนดีที่สุด
จะมองเห็นสีสีไหนดีที่สุด
สีชมพู
สีอะไร
<laughs>
สี ยากจัง
ยากป่ะ
อ่า
เพราะว่ารอบตัวเรามันก็มีหลายสีอะ
ใช่
กระต่ายจะมองเห็นสีเขียว สีน้ำเงินได้ค่อนข้างดี
โอ้ว่าแล้วเชียวผมก็ตอบอยู่แล้วเนี่ย
โอ้
โอ้โห
ก็รอปาร์คตอบอยู่อะปาร์คไม่ตอบสักที ทำไมถึงมองเห็นสีเขียวสีน้ำเงินดีรู้ป่ะครับ
มันอยู่ในสวนครับ
อืม
เขามีเซลล์รับแสง
อ้าวไม่ใช่เหรอ
ครับ
ที่มัน sensitive กับสีเขียวสีน้ำเงินมันก็เกี่ยวข้องกับที่เขาหากินตอนเช้ามืด
ง่าย
ครับ
กับช่วงพลบค่ำซึ่งตอนนั้นน่ะแสงมันโพล้เพล้นะสีน้ำเงินสีฟ้า
ครับ
สีเขียวมันจะเด่นไงเขาก็เลยมองเห็นพวกนั้นดี
ครับ อืม
ส่วนเต่าเนี่ย ไม่ค่อยใช้ตาอย่างที่คุณหมอโอมบอกหรือพี่
ครับ
ใช่ครับ
โอมบอกแต่เขาจะเห็นชัดคือพวกสีแดงเนาะ
สีแดงครับต้องสีสดๆเท่านั้น
สีแดง สีสดๆเลย
ถึงจะเห็นแต่
เพราะฉะนั้นเนี่ยสังเกตได้เลยเวลาเลี้ยงเต่าเนี่ย
ครับ
พอเอาพวกมะเขือเทศนะ
ครับ
ดอกชบานะ
ใช่ครับ
วิ่งใส่เลย
วิ่งใส่เลย ครับ
แต่จริงๆมะเขือเทศเนี่ยกินไม่ดีนะ
ใช่ใช่
บอกก่อนแต่คนชอบไปกินเนาะ
ใช่
ชอบไปกินแบบ
ใช่เห็น
เต่าห้ามกินเหรอคะมะเขือเทศ
ผลไม้
มะเขือเทศเหมือนกับว่า
น้ำมันเยอะเกินไป
มันน้ำมันเยอะครับกินหนึ่งแล้วท้องเสีย
อ่า
นะครับแล้วก็อันที่สองก็คืออาจจะไปกระตุ้นโปรโตซัวในลำไส้ให้ทำงานมากกว่าปกติ
อ่า
โปโตซัว
คล้ายกระต่ายเลยนะคะหมออ้อย
ใช่
ห้ามกินพวกพืชผักที่มีน้ำเยอะ
ใช่ครับ
ใช่
จะทำให้ท้องเสียได้
อ่า
ใช่ครับใช่ครับ
ง่ายอ๋อ
ใช่ครับอ่า
แล้วที่หมออ้อยบอกว่า กระต่ายเนี่ย
อืม
มันชอบสีเขียวกับสีน้ำเงิน
ครับ
แล้วทำไมมันถึงชอบกินแครอทล่ะครับ
นั่นไง
มันเป็นสีส้มนะครับ
มันมีแต่กระต่ายในการ์ตูน
ใช่
ที่กินแครอท
อ๋อ
ใช่
กระต่ายในชีวิตจริงกินไหม กิน
อ้าว
เพราะว่าคนเห็นกระต่ายในการ์ตูนกินไง
กะที่ใช่ครับใช่ครับ
ก็เลยเอาให้กินแครอทจริงๆแล้วกินได้ไหมกินได้แต่ว่าไม่ใช่อาหารหลักครับ
อืม
เป็นขนมครับแครอทเนี่ยมันอร่อยมันหวาน
ใช
มันก่รอบกระต่ายก็เลยชอบ
ใช่ครับ
คนเลยชอบกินแครอทเลย ใช่ป่ะ
อืม
เพราะมันอร่อย
พี่เอ๋ยก็เคยให้นะคะกระต่ายที่บ้านกินเยอะมากไม่ดีค่ะท้องอืดเลย
โอ
อืม
อืดจะเม็ด้เล็กทันทีเลย
ขา ก็เปรียบเทียบแล้ว
ขาไปเที่ยวแล้ว
ตา
ตา
ก็เปรียบเทียบแล้วปอด
อืม อืม
เปรียบเทียบแล้ว
อืม
โอ้โหตัดสินใจยาก
เดี๋ยวแถม
แถมอะไรครับ
กระต่ายเนี่ยเป็นสัตว์ที่ไม่ค่อยทนต่อความร้อนนะกระต่ายเนี่ยไม่มีต่อมเหงื่อนะฮะ
ค่ะไม่มี
เวลาร้อนมากๆเขาหายใจหอบ
มันขับไม่ได้เหรอครับ
คือระบายความร้อนจากการหอบ
จากการหายใจ
จากการหายใจแล้วก็หอบ
อ๋อจากการหายใจ
แต่เต่าเนี่ยสบาย ทนร้อนได้ดีมากข้อเสียอย่างเดียว
อะไรครับ
คือถ้าเต่าเจอแดดมากๆร้อนตายได้เหมือนกัน
ตายเลย
ตายเลยเหรอ
โดนแดด
เต่าก็เลยชอบเดินหนีแดดเนี่ย หลบแดดมันก็เลยเดินเก่งนะ เป็นไงพี่เอ๋ยมีอะไรแถมไหม
ฟังแล้วเหมือนในนิทานเลยนะคะคราวนี้สงสัยต้องยอมแพ้เต่าจริงๆซะแล้วมั้งแต่ป้าเชื่อป้าเชื่อหรือเปล่าที่เหตุผลที่พูดมาแค่ฟังก็เชื่อแล้วเนาะ
คือ
ว่าเต่าต้องชนะแน่เลย
ผมมันนักวิทยาศาสตร์นะครับ
โอ้โห
อืม
ผมมีข้อมูลเยอะก็จริงแต่ว่า
โอ้โห
ผมต้องเห็นด้วยตาผมต้องทดลอง
อ่า
นักวิทยาศาสตร์จิ๋ว ไหนๆก็ไหนๆละ
<laughs> ครับ
เราก็มีทั้งเต่า
ครับ
มีทั้งกระต่าย
ครับ
เดี๋ยวเราไปเซตกันดีกว่า ให้เต่ากับกระต่ายแข่งกัน
ลองมาดูกันดู
เอาละนะครับขอเชิญทุกคนเข้าสู่งาน Animal Olympic Game ณ
ครับ
มหาวิทยาลัยมหิดลวิทยาเขตศาลายาครับ
เย้
เย้ อ่ะงั้นเรามาเข้าสู่สนามกันเลย
ครับ
ครับ
สนามนี้ใครทำเนี่ย
ลืมบอกไป
ว่า
อันนี้สนามผมทำเอง
โอ้โห
โอ้โห
เหมาะสมกับตัวจริงเอามาลุ้นกันดีกว่า
มาลองดูครับ
คุณผู้ชมครับและสิ่งที่คุณผู้ชมจะได้เห็นต่อไปนี้นะครับไม่มี Special Effect อะไรทั้งสิ้นเลยนะครับงั้นเข้าที่เลยครับ
ป้าว่าใครชนะ
ลองดูกัน
แต่ว่า
ตัดสินยากนะ
พี่เอ๋ยว่าพี่เอ๋ยต่อให้หน่อยดีกว่า
ไอ้ยาไอ้ยา
โอ้
ถึงเขาจะมีความทนทานแต่เขาต้วมเตี้ยมอ่ะ ปล่อยให้ก่อนละกัน
ขอบคุณครับนี่
ดูซิปล่อยไปตั้งนานแล้วยังไม่ถึงไหนเลยเนี่ย
เอ้ยโอ้โหซิ่งแล้ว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 
โอ้โห
เริ่มแล้วเริ่มแล้วครับเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
ซิ่งแล้ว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 
ยังไม่ถึงไหนเลยเนี่ย
ซิ่งแล้วซิ่งแล้ว
โอ้โหอันนี้ครึ่งสนามแล้วนะครับพี่เอ๋ย
โอ้ยเดี๋ยวต่อให้อีกหน่อยก็ได้ค่ะยังไงเผื่อก็ทาน
พี่เอ๋ยผมว่ามันจะไม่ทันการนะพี่
ไม่จริง
มันจะไม่ทันการนะ
พี่เอ๋ยมันจะ
เอาละถ้างั้นเราปล่อยแล้วนะบ๊ายบายไปแล้วตั้ง
พี่ มันจะไม่ทันการนะพี่
อ้าวโอ้ชนะจริงด้วยอ่ะ เป็นยังไงครับคุณหมอเมื่อกี้
แม่
เห็นชัดแจ๋วเลยครับว่ากระต่ายชนะครับ
แหมมันก็เพราะว่าสนามมันสั้นปาร์คลองสนามยาวๆดูสิ
ใช่
เต่าอาจจะมีความอดทนวิ่งไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆช้าแต่ชัวร์ก็ได้ปาร์ค
อ๋อ
จริงๆแล้วนิทานเนี่ยที่เขาเล่าว่ากระต่ายแพ้เจ้าเต่าเนี่ยเขาต้องการสื่อว่า กระต่ายแม้จะว่องไวปราดเปรียวเป็นเจ้าแห่งลมกดขนาดไหนแต่ถ้าประมาทเมื่อไหร่เนี่ยไอ้เต่าที่ช้าๆเนี่ยก็สามารถเดินเดินเดิน ชนะได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้วห้ามประมาท
อืม ครับ
แล้วถ้าใครที่อดทนมุ่งมั่นในชัยชนะเขาก็จะชนะปาร์ค
อ๋อเข้าใจแล้วครับอันนี้คือเขาสอนคติสอนใจจากตัวละครในนิทาน
ใช่ครับผม
โอ้ รายการเรานี่มันดีจริงๆนะครับเนี่ย
ใช่
นอกจากมีความรู้จากวิทยาศาสตร์แล้วก็ยังมีคติสอนใจด้วย
แน่นอนแล้วก็ความน่ารักจากสัตว์มาให้น้องๆได้ดูกันด้วย
อืม
แต่ยังไม่หมดแค่นี้นะปาร์ค
ยังไม่หมด
รายการของเราเนี่ยไม่ธรรมดาอยู่แล้วเรามีช่วงใหม่ครับหมอโอมกับหมอเอ๋ย
โอ้โ
ครับ
ฮะ
ห
ช่วง Easy Pet Care
โอ้โหแปลให้หน่อยสิคะเนี่ย
Easy Pet Care เดี๋ยวนะครับ Easy Pet Care Easy เนี่ยแปลว่าง่าย
โอ
ใช่
้
Pet สัตว์เลี้ยง
โอ้โห
ใช่
Care คือการดูแลเอาใจใส่
ถูกต้อง
อ๋อ
ถ้างั้นมันก็อาจจะแปลแบบว่าการดูแลสัตว์เลี้ยงแบบง่ายๆ
อ๋อห
ถูกต้อง
ใช่ไหมครับหมอ
อ
เป็นช่วงใหม่เป็นช่วงที่ให้คุณผู้ชมเนี่ยสามารถดูแลสัตว์เลี้ยงตัวเองอย่างง่ายๆ
อืม
ส่วนตอนแรกจะเป็นเรื่องอะไรนั้น ไปตามชมกันเลยครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ เรามาพบกันใน Easy Pet Care นะครับ Easy ก็คือง่าย เพราะฉะนั้นสิ่งต่อไปนี้เป็นสิ่งที่ง่ายแต่จำเป็นต้องทำเป็น ในเมื่อมีหมาของท่านอยู่แล้ว ท่านจะต้องสามารถควบคุมหมาได้ นั่นคือการที่จะจับบังคับอย่างปลอดภัยนะครับ ให้ยาต่างๆได้ สามารถตรวจร่างกายก็ได้ สามารถ ตัดเล็บได้ สามารถวัดไข้ได้ เราต้องเน้นอันแรกนะครับ ต้องเกิดความปลอดภัยแก่ตัวคน ก็คือตัวท่านเอง ปากคือ สิ่งที่หมาใช้ในการทำร้ายท่านนะครับ อันแรกสุดถ้าท่านสามารถควบคุมไม่ให้หมากัดได้ไม่อ้าปาก ก็คือการที่เราผูกปากครับ การผูกปากทำให้หมานั้นไม่สามารถกัดท่านได้ ไม่ว่าจะตกอกตกใจหรือว่าท่านจะจับแรงไปนิดหน่อยยังไงก็ตาม แต่ว่าหมาที่ดีต้องฝึกให้ผูกปากได้ เราจะต้องใช้ เชือกหรือผ้าที่มีลักษณะแบนซึ่งจะไม่ กดทับบริเวณปากของหมา แต่ผูกได้เกิดรู้สึกความ กระชับและมั่นคง หมาก็จะไม่ดิ้นรน ง่ายๆครับ นี่เชือกฟางเนี่ยมีทุกบ้าน คลี่ออกสักหน่อยหนึ่งนะ ให้มันบานออกนะครับ จะได้เป็นแผ่น ผูกจากบนลงล่างนะครับ ทำเป็นห่วงซะก่อนอย่างนี้นะครับ นี่ง่ายๆ ผูกอ้อมมาจากอย่างนี้นะครับ ปั๊บ พอให้กระชับอย่ารัดจนเจ็บ แล้วก็อ้อมไป นะครับอ้อมไปด้านหลังผูกเป็นเงื่อนไว้ข้างหลังหู นะไม่เป็นไรมาวิน ท่านก็สามารถจะควบคุมมาวินไว้ได้มาวินไม่สามารถอ้าปากกัดได้ นะฮะอันนี้เป็นวิธีที่เราจะป้องกันไม่ให้เขากัดเราเพราะว่าบางครั้งอาจจะพลาดพลั้งหรือเจ็บนิดหนึ่งอาจจะแว้งนะครับเพราะฉะนั้นนี้จะทำให้ท่านปลอดภัยทีนี้นอกเหนือไปจาก การใช้ เชือกฟางเราก็ยังหาสิ่งอื่นได้อีกทำมาสำหรับหมาเลยนะครับก็คือพวกที่เราเรียกว่าตะกร้อปากจะมีตั้งแต่แบบที่ใช้ตีนตุ๊กแกติด หรือแบบที่ มีขอรัดทางด้านหลัง อันนี้ก็ใส่ไว้ปลอดภัยนะฮะท่านพยายามฝึกแล้วก็สอนให้หมาของท่านเนี่ยคุ้นชินกับสิ่งเหล่านี้นะครับ เขาก็จะรู้สึกว่าไอ้นี่ไม่ใช่สิ่งที่เป็นอันตรายต่อเขาเลยใส่แล้วก็เจ้าของก็ยังมากอดมาเล่นกับเขาได้นะครับ นอกเหนือไปจากนี้นะครับว่าการที่เราทำความคุ้นเคยกับเขาการอุ้มเขาการเล่นกับเขาบ่อยๆก็เป็นการฝึกให้เขาสามารถที่จะยอมรับในการที่เราจะจับบังคับอย่างเงี้ยอย่าไปกลัวเสื้อเลอะนะครับเพราะฉะนั้นจะเล่นกับหมาก็ต้องยอมที่จะ คลุกคลีกับเขาได้ อีกอย่างที่อยากจะแนะนำและประกอบกับการจับบังคับก็คือว่า เมื่ออยู่ที่บ้านเนี่ยนะครับ ท่านควรจะฝึกให้หมาของท่านเนี่ยนะครับอยู่นิ่งได้บน โต๊ะ เพราะอะไรครับเราจะทำเลียนแบบเหมือนกับในคลินิกเพราะฉะนั้นเมื่ออยู่ที่บ้านก็จับหมาขึ้นโต๊ะเสียนะก็จะตัดเล็บทำอะไรนะครับป้อนยา ทำกับพื้นเนี่ยบางครั้งหมารู้สึกนะครับระดับเดียวกันไม่ค่อยจะเชื่อจะฟัง แต่พอขึ้นสูงตรงนี้นะครับท่านสามารถกำกับควบคุมดูแลเขาได้ก็เป็นการที่จะ ช่วยในการบังคับสัตว์ได้ง่ายยิ่งขึ้นเจอกันคราวหน้าครับสวัสดีครับ
แหมช่วงใหม่ของรายการเรานี่น่าติดตามจริงนะครับเนี่ย
ใช่
คุณผู้ชมต้องติดตามต่อให้ได้นะครับ
สำหรับวันนี้นะครับรายการ Animal Speak ก็หมดเวลาลงแล้วพบกับพวกเราได้ใหม่พร้อมช่วงดีๆ Easy Pet Care นะครับวันนี้ลาไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เพราะสัตว์พูดไม่ได้
จึงต้องมี Animal
Animal Speak